สวัสดีนะครับ วันนี้อยู่ในเกม ARK Survival นะฮะ วันนี้เราจะไปจับ จับ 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 จับตัวอะไรดีนะ เออ เดี๋ยวไปหาก่อน เดี๋ยวถ้าเจอก็จะบอก มีตัวใหม่ๆมาเกิดไหมวะ เฮ้ย เต่า เฮ้ย แล้วตัวอะไรวะ เฮ้ย เต่าจับได้ด้วยวะ เลขตัวคืออะไร มามามา อ้าว พอเราตาย โอ้ อ้าว ตายเฉย ไอ้นก นกตายวะ เอ้ย เฮ้ย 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 เอาดิ มาทุก อี พี ได้ทุก อี พี เลย เออ เอาแสนผิด โอเค โอ้ เสียดายนกมาก โอ้ ดูดิโคตรเยอะเลย ผมเสกมา ผมขี้เกียจครับ ตะกี้มา เนื้อมา โอ้ เจ็ดเข้า โอ้ เสียดายเต่า จับตัวนี้แล้วกัน เฮ้ย ไม่ขึ้นวะ เต่ามันให้อะไรบ้างวะ เอ้ย เฮ้ย ตกใจ อ้าว นี่มันสัตว์รบนี่วะ ใช่ปะ เออ มันตายแล้ว เฮ้ย โหดจังวะ เป็นมังกรอึดไปคอแตกเลย มีเคราะห์อีกไหมวะ โอ้ไม่อยากใส่เคราะห์โอดโอดวะ เฮ้ยโผล่มาเฉย วิ่งออกเขาได้วะ วายให้หมี เอาเปล่าเอาเปล่าเอาเปล่า คานโน โอ้เสียดาย ตัวเมื่อกี้มาก มาดิ เอ้ยตัวอะไรตัวอะไร เออ ตัวเดิมๆว่ะ เฮ้ยใครตามมาวะ มาดิมาดิ มาดิมาดิ มีตัวอะไรน่าจับมั่งวะ เฮ้ยหางตัวอะไรวะ อ๋อ เอ้ยจับมาปะ จะบวกเหรอ เอ้ยติดติดติด โอ้แถวนี้เล็กเปียบเลย เอ้ยจับไอ้มังกรนี้ดีกว่า เอ้ยสองนัด สามนัด สี่นัด ห้านัด อ้าวร่วงร่วง หิวหิวหิว กินอะไรวะ เอ้ยติดติด อ้าว เอ้ยมันติดวะ โอเค อย่าเพิ่งฟื้นเด้อ ตัวนี้กินอะไรวะ อ้าวไม่ใช่หรอ แล้วมันกินอะไร แล้วมันกินอะไรวะ โอ้เรื่องมากจัง มันคืออะไร โอ้รู้แล้วมันต้อง กดใจด้วยโอ้มีคนโทรมา โอเคได้แล้ว องอยู่ตั้งนาน เอาเพิ่มเลเวลไม่ได้ละ เออมันต้องเพิ่มได้ดิ ที่กี่ล่ะ ดาร์ก ในเฮ้ย ไม่ใช่มั้งน่าจะหันนี้ แล้วก็ต้องกลับไปที่บ้าน เอ้ยเอากิฟฟินแล้วกันกิฟฟินด้วยกิฟฟิน นิ่งๆดิ ยิงเข้าไป อย่าเสือก เออเนื้อปลามเข้าไป เอานั่นก็มีอีกนี่ มังกร ลังผึ้ง โอ้อยู่นิ่งๆเด้อ เชื่อผมอยู่นิ่งๆอ้าว นี่มันกินอะไร เอ้ย อย่า อย่าลด ลดค่าอยู่อยู่ไหนวะ อันนี้แน่ ใช่ใช่ นั่นก็มีตัดไฟ หาวได้ ขี่ได้เลยปะ โอเค เดี๋ยวผมขอกลับไปเอาที่ขี่แป๊บ โอเคครับ ผมก็ได้ไปครับที่ขี่มาแล้ว เอ้ยกระตุกเกิน เออ แล้วเรา อ๋ออยู่นี่ ใช่ปะ ใช่ใช่ ลงลงลง เฮ้ยติดติดติด ลงมาดิ อ้าวไม่ได้เรียกมึง เอ้ยมันลงไม่ได้เหรอ ขุดยังไงมันลงวะ เอ้ยคน ทำไมวะ ไม่ลงวะ เออ หรือต้องยิงให้สลบก่อนวะ เอาสองนัดก็สลบแล้ว เออ เซิร์ฟเหมือนมันกระตุกนะ เดี๋ยวผมขอออกไปรีแป๊บ โอเค ออกไปรีเคมมาแล้วนะฮะ เออ อ้าว ฟื้นไวมาก เพิ่มเลือดไป damage stamina ไม่เคยเล่นมาเลยมังกร จัดไป เอ้ย ได้อีก ได้อีกหนึ่ง กด C มีอะไรบ้าง กด C คืออะไรวะ อ๋อ เหมือนจะคีบ คลิกขวาละ โอ้พ่น คลิกซ้าย กัดธรรมดา เอาเนื้อมา เฮ้ยไอ้เก้ทำไมอ่างมันยาวอ๋ออ่างอยู่เป็นก้อนหิน พ้นไป ไปเนาะด้านหน้าพ้นไป อ้าวสลบ <laughs> ช้าจังวะ แต่วันนี้ตัวแปลกๆเกิดเยอะเลยดูดิ เฮ้ยเฮ้ย มามา เอ้ยค่าสรุปไม่ขึ้นว่ะ มันต้องยิงกับปืนใหญ่แน่ เข้ามาดีไอ้ปู ตายไปน้อง ในนี้มีอะไรบ้าง มีพลิงด้วย พ้นไป โอ้ เคลี้ยง เฮ้ยนั่นมันหนัก อ้าว พ้นไปก่อนอยากได้นาควะ นาคแม่น้ำโขงเปล่า ยิงไป ยิงไปยิงไป ขึ้นมาน้อง หมดนิ่งเฉยไว้ก่อน เฮ้ยกดอัดยังวะ อ้าว ไม่มีอะไรวะ มันจับยังไง เออแล้วมันจะลงยังไงวะเนี่ย อ๋อ เฮ้ย จับไม่ได้วะ เฮ้ยด้านนู้นมีปูอีกแล้ว พ้นไปพ้นไป เคลี้ยงดิ โอ้แมลงเยอะเลย เจ้าเหรอ หมดไปดิ ฝั่งนี้มีอะไรสามเขา เฮ้ย โดโลเล็กอะไรวะ เออเดี๋ยวผมจะตัดมาตอนตอนเช้านะครับ โอ้ไม่ได้อัดคลิปไว้ เล่นมาตั้งนาน โอ้เล่นมาตั้งนานไม่ได้อัดคลิปไว้ โห เอ้ยคอยาวทำอะไรกัน อยากละทุกดิ โอเซ็งเลย เซ็งเลยทีเดียว โอเคครับ อี พี นี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผม